นะคะ เดินลงมาได้จ้า บรรยากาศดีดี สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาที่ร้านอาหาร เป็นร้านลับนะคะอยู่แถวๆพระราชวังบางปะอินนะคะเป็นร้านอาหารตากับยายนะคะ เมนูนะคะมีเมนูไม่ไม่เยอะนะคะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นปลาอะไรพวกนี้เนาะนี่ค่ะเดี๋ยวพามาดู นี่ค่ะ เมนูแนะนำนะคะแกงพ่อหอยขมไส้อ่อนทอดกระเทียมฉู่ฉี่เนื้ออ่อนต้มยำกุ้งฉู่ฉี่นะคะ นี่ค่ะเปิด สิบโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะ เมนูน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน เลยนะคะ นี่จ้ะอันนี้เป็นที่จอดรถของร้านนะคะร้านตากับยายค่ะ ขอมาถ่ายข้างในนิดนึงนะคะคุณป้า <laughs> โหปลาตัวใหญ่มาก อาหารออกไวมากเลยค่ะ ต้นนั้นได้แล้วปลาตัวใหญ่มาก คุณป้าทำไวมาก ทำกันสองคนนะคะคุณลุงคุณป้าค่ะ กำลังทอดปลาอยู่นะคะทุกคน ปลาเนื้ออ่อน นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในครัวของคุณลุงคุณป้านิดนึงนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศในครัวนะคะ น่ากินทั้งนั้นเลย ทอดปลากันอยู่นะคะ ไหนอุ้ยมีปลานะคะนี่เห็นปลาข้างล่างด้วยนะทุกคนดูสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาปลาปลา สามารถให้อาหารปลาได้นะคะที่นี่ค่ะ เขามีอาหารปลาขายด้วยสิบบาท น้ำใสมากเลยเนาะ ไม่รู้ว่าตอนน้ำมาคงจะท่วมบ้างอะเนาะ คงมีบ้างแหละ เนี่ยปลาเยอะเลยนะคะ โอ้ ตรงนั้นสามารถเดินลงไปได้นะคะทุกคน เดินลงมาได้จ้า บรรยากาศดีดี ตอนนี้เรากำลังรออาหารอยู่นะคะ เราก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนเนาะ บรรยากาศ รอบๆร้านนะคะ เป็นบรรยากาศที่แบบบ้านๆนะคะ แต่อาหารอร่อยมากเลยค่ะ เห็นในรีวิวนะ แต่ตัวเองยังไม่ได้กินเลย แต่คนมาตลอดเลยนะ ขอบอก ว้ายโบนี่ อาจจะต้องรอนิดนึงนะ เพราะว่าคนทำกับข้าวคือคุณลุงกับคุณป้านะคะ ก็คือตากับยายเนาะ แต่แต่เขาทำไวมากเลยนะกับข้าวอ่ะ โต๊ะนั้นได้ค่ะ
โอ้โหมา
ตรงนี้เป็นต้มยำนะคะทุกคน
ต้มยำรวมมิตร
เป็นต้มยำรวมมิตรเนาะ
เอาขอ
นี่ ต้มยำรวมมิตรนะคะ อาหารรอไม่นานนะคะ แป๊บเดียวได้แล้วค่ะ นี่ ส่วนตัวนี้คือปลา
ชิมสามรส
ปลาทับทิมสามรสนะคะ ตัวใหญ่มาก
ใหญ่ช้อนส้อม ยกมาทั้งจานเลยโทษที
ส่วนอันนี้แกงคั่วหอยขมนะคะ ดูทุกคนดู โอ้โห นี่ อืม น่ากินมากเลยเนาะ โอ้ดูสิ ต้มยำนะคะ นะคะ
ตักให้ดู
อ่า ป๊าป๊าตักมาเลย อือหือ กุ้ง มากันสามคนนะคะ สั่งอย่างกับกินสิบคนอะ น่ากินหมดเลย ไม่เป็นไร กินไปเรื่อย
ก็พัก
ๆ เลยก็พักนะคะ ร้อนไหมร้อนนะ จ๋า ป๊าป๊าชิมอะไรก่อน
ปลาสามรส
ปลาสามรส
อืมอร่อย
เป็นไงเป็นไง
ปลาสดมาก
นี่ค่ะ ปลาสดมากเลยนะคะทุกคน
แล้วมันคือใหญ่มาก
อืม
อ่ะแกงไก่หอยขมแกงหอยขม
ก็ใหญ่ใหญ่กว่าหน้าหนู
อื้อฮือ
อืมเข้มข้นมากเลยเนาะ
เอาปลาใหญ่กว่าหน้าปลา
<laughs>
ไม่ต้องใหญ่กว่าอยู่แล้วลูก
อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าชิมให้ดูนะอ้าว
มา
หอยขมเหรอคะคืออะไร
หอยขมเดี๋ยวหนูลองชิมดูอัญญา
ไม่ใช่หอยแครงเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงเป็นไง
อืม
อร่อยใช่ไหม
เข้มข้น
เข้มข้นเพราะว่าร้านเนี้ยเขาขึ้นชื่อมากเลยนะตัวเนี้ย
เป็นอาหารแนะนำมันเข้มข้น
เป็นอาหารแนะนำนะคะ
อืมแต่เผ็ด
เผ็ด
เผ็ดสำหรับเด็กนิดนึง
มาแล้วมาแล้วอีกเมนูนึงขอบคุณค่ะ
อ้าว
อ่ะป๊าป๊าวางเลย
ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม
นี่ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมนะคะ ปลาเล็กตัวเล็กเนาะแต่แต่น่าแต่น่ากินอ่ะ
ตัวเล็กนิดนึง แต่ถ้าอย่างนี้ก็คือจะกินได้ทั้งตัว
กินง่าย ใช่ ร้อนอยู่เปล่า
แน่นอน
เป็นทอดกระเทียมนะคะ
อันนี้อร่อย
อร่อยไหมคะ อืม
กินข้าวอ่ะ
เป็นไงปะ อร่อย
แค่กระเทียมก็อร่อยแล้วอะ
ฮะ
โอ้เสียงงานบวช อืมปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม
มันคือแล้ว
ร้านอาหารตากับยายนะคะ นี่ค่ะมีเบอร์โทรด้วยนะคะติดต่อคุณแหม่มเบอร์นี้นะคะทุกคนเดี๋ยวให้ดูเมนูนะคะ
อย่า แกล้งแม่ใช่ไหม
ไม่ได้แกะจะเปิดให้
นี่
ตัวตัวอย่า
ประเภทอาหารนะคะนี่ ราคานะคะ ปลาก็จะอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบนะคะ
แต่คือทั้งตัวนะ
ทั้งตัวตัวใหญ่มากอ่ะ ส่วนตอนนี้ ประเภทอาหารปลากดปลาคังนะคะราคาตามนี้เลย อ่ะเปิดเลยค่ะลูก ยำส้มตำนะคะส้มตำก็อยู่ที่เริ่มต้นประมาณห้าสิบบาทเนาะ ยำนี่หนึ่งร้อยค่ะ
เออเอาติด
เอาเลยค่ะ ประเภทแกงผัดนะคะ เริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยบาทค่ะ อ่าต่อไปนะคะแกงคั่วหอยขมนี่เด็ดมากหนึ่งร้อยบาทอร่อย มีเครื่องดื่มเนาะแล้วแต่นะคะแล้วแต่ที่เขากำหนดราคาหมดแล้ว นี่ค่ะแวะมาทานเลยค่ะ เขาเรียกว่าถนนอะไรนะป๊าป๊า
ไม่รู้อะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่
วิ่งตรงจากพระราชวังบางปะอินมา
อ่าวิ่งตรงจากพระราชวังบางปะอินนะคะแล้วก็ร้านอยู่ตรงหัวโค้งนิดนึงเนาะจิ้ม จี พี เอส มาได้ค่ะ จิ้มแล้วก็พิมพ์คำว่าร้านตากับยายนะคะ ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะเขาบอกว่าอร่อยมากดูสิ อันนี้คือเราจะห่อกลับบ้านนะเพราะว่าเรากินไม่ไหว มันเยอะมาก อิ่มมากค่ะ ด้วยนะจ๊ะเนี่ยนะคะ อุ้ย อืมตรงนี้มีปลาเยอะเลยนะคะ ที่ร้านจะเปิดปิดทุกวันจันทร์นะคะทุกคน บรรยากาศดีดี ดูบรรยากาศสิทุกคน เป็นร้านอาหารที่น่ามานั่งมากเลยค่ะ ชิลๆนะคะ งดทำข้าวราดนะคะ สั่งโต๊ะสำรองนะคะ นี่เบอร์โทรเบอร์นี้เลยค่ะ โต๊ะจะมีไม่เยอะนะคะ ข้างบนนี้ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโต๊ะได้ แต่ด้านล่างก็จะมีอีกนะคะ เป็นร้าน local local แต่บรรยากาศดีค่ะ อยู่ริมแม่น้ำด้วยนะคะ